สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ อ้อยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่เกม Slime isekai memories กันอีกครั้งนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ อาทิตย์นี้เนี่ยต้องบอกว่าผมเนี่ยยังไม่ได้เปิดกาชาเลยเพื่อนๆ แล้วก็อาทิตย์นี้นะครับมันมีอัปเดตใหม่นะครับที่มีเพชรขายพร้อมตั๋วการันตีธาตุมืดด้วยนะครับ ก็จะเป็นแพ็คนี้เลยครับ ซึ่งแน่นอนตอนนี้เนี่ยผมก็จัดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเปิดกาชากันสักหน่อยครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่ากาชาที่ผมจะมาเปิดเนี่ยก็จะเปิดหลายตู้เลยนะ คือผมก็มีดองตั๋วนะครับทั้งสามตู้นะครับยังไม่ได้เปิดอีกหลายใบนะ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาไล่เปิดให้หมดเลยครับ ก็เดี๋ยวเรามาไล่ดูตู้ที่เราจะเปิดในวันนี้กันก่อนนะครับ ว่าจะมีตู้อะไรบ้างนะสำหรับตู้แรกนะครับจะเป็นตู้ใหม่ล่าสุดนะครับน้อง milim นะสำหรับน้อง milim เนี่ยผมก็จะเปิดตั๋ว free นะครับสิบใบนะ แล้วก็จะมีตั๋วการันตีนะครับระหว่าง shion กับเบเลต้านะครับ ตู้ที่สามนะครับก็จะเป็นตู้ veldora นะครับ อันนี้เนี่ยมีอยู่สี่ใบนะครับ ก็สำหรับตู้ที่สี่นะครับจะเป็นตู้ diablo นะ แล้วก็ตู้สุดท้ายนะครับก็จะเป็นตั๋ว free นะ มา เดี๋ยวเรามาเริ่มไล่จากตั๋ว free กันก่อนเลยครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็จะเอา trick ที่ <laughs> รู้สึกว่าหลายๆคนที่เล่นเกมนี้นะครับเปิดได้ตัวดีๆมาใช้บ้างนะ ซึ่งจากที่ผมไปอ่านคอมเมนต์นะครับแล้วก็เพื่อนๆของผมหลายๆคนเนี่ยที่เปิดนะครับผมสังเกตว่ารู้สึกว่าทุกคนที่ได้ดีๆเนี่ยส่วนมากจะเปิดทีละใบนะ ก็เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้เนี่ยตั๋ว free ของผมเนี่ย <laughs> มันจะล้าง curse ได้หรือเปล่านะ เพราะว่าตั้งแต่เล่นเกมนี้มานะครับรู้สึกว่าไอ้ตั๋ว free เนี่ยผมยังไม่เคยเปิดออกลุงเลยนะ แบบไอ้คลิปก่อนนะครับคลิปล่าสุดเนี่ยที่เปิดออกเนี่ยตอนนั้นผมเพิ่งไปย้อนดูอีกทีนะครับมีเพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาบอกนะครับตอนนั้นเนี่ยที่มันออกลุงนะครับผมกดเพชรสามสิบเม็ด <laughs> ไม่ใช่ตั๋วนะครับคือตั๋วมันหมดพอดีเพื่อนๆแล้วก็ต้องบอกว่ามือไวนะกดแถมไหมครับแล้วตัวลุงมันดันออกนะก็มาครับเรามาเริ่มจากตู้นี้เลยฮึบสำหรับตู้นี้นะครับถ้าเกิดมันไม่เป็นตอนเย็นเนี่ยผมจะ skip เลยนะ เพราะว่าถ้ามาไล่เปิดทีละอันทั้งหมดเนี่ยผมว่า <laughs> มันน่าจะนานมากนะครับมาตู้ veldora ต่อครับ
平和だね。
ฮีมาดาเน่ไปครับ
平和だね。
มาหน่อยมาหน่อยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีเย็นให้เลยนะครับ <laughs> ที่สำคัญนี่เป็นตัวเดิมด้วยนะเนี่ยใบสุดท้ายครับ veldora โอเคครับเรียบร้อยนะครับตู้ veldora นะ ก็มาตู้น้อง milim กันต่อครับ
気を見せてやる。
สำหรับตู้นี้เนี่ยต้องบอกว่าผมรู้สึกว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะครับได้กันเยอะมากนะสำหรับตัวห้าดาวนะครับจากตั๋ว free นะ
平和だね。
โอเค สีสี่ดาวนะครับได้อยู่ได้อยู่ เอาจริงผมจะมีบุญกับเขาบ้างไหมเนี่ย มาหน่อย
平和だね。
ไม่ต้องเป็นน้อง milim ก็ได้นะ <laughs> ขอเป็นตัวอื่นห้าดาวก็ยังดีนะครับมาที
平和だね。
โอ้โหเอาจริงจะไม่มี ให้ผมลุ้นเลยเหรอตอนเย็นเนี่ย
平和だね。
ทีมาดาเน่สี่ใบสุดท้ายครับ
平和だね。
เอาจริงผมผมว่าต้องแบบสร้างจังหวะหน่อยครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็น pattern ที่ไม่ได้ใช่ไหมมา โอเคน้องอลิสลอนโดนะครับ
平和だね。
โอ้โห rimuru ซามะ rimuru ซามะ จะทองหนึ่งไม่ได้ครับโอเคใบสุดท้ายนะมา โอ้โหเรียบร้อยครับ ตัวลุงผมไม่ข้ามนะเพื่อนๆยังไม่ออกอยู่ดีครับ ก็ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มเอาตัวลุงเอาเลิกเอาชัยก่อนแล้วกันสำหรับตู้นี้นะครับระหว่างน้อง shion กับเบเลต้าเนี่ยตอนนี้นะครับที่ผมอยากได้เนี่ยขอเป็นเบเลต้าเลยกันนะเพราะว่าอยากจะให้ค่าพลังทีมของผมเนี่ยมันสูงขึ้นนะครับ เพื่อที่จะฟาร์ม auto ระดับ master สองแสนแปดหมื่น ได้นะ มาเบเลต้าครับสาม สอง หนึ่งฮึบ
平和だね。
โอ้โหแบบนี้นี่เย็นมาเลยนะ <laughs> แบบนี้นี่เย็นมาเลยนะ
急がないとヤバそうだ。
ขอเบเลต้านะครับได้โปรดได้โปรดสำหรับตอนนี้เนี่ย shion ของผมมาแปดสิบเพื่อนๆเบเลต้าแปดสิบสี่นะครับ ก็ถ้าได้เบเลต้าซ้ำมาก็จะเป็นแปดสิบแปดนะ ได้ไหมเฮ้ยอ๋อโอเค ตกใจเดี๋ยว
今回は何としても活躍し、目立たねばなりません。
โอเคครับน้อง shion นะครับอ๋อ เรียบร้อยครับตั๋วการันตี มา
とっておきを。
ก็มาถึงตู้สุดท้ายครับ สำหรับตู้ที่ผมจะเปิดเพิ่มเนี่ยก็ผมจะมาเปิดตู้ diablo นะเพื่อนๆ เพราะว่าผมอยากได้ diablo เลเวล สูงๆนะครับแค่นั้นเลยนะเหตุผลมา
平和だね。
ก็เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมขอเปิดจนกว่าสีลุงจะออกก่อนเลยกันนะแบบทีละครั้งครับ เฮ้ยอันนี้เหมือนโหลดนาน โอเคไม่ใช่ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ
平和だね。
เดี๋ยวมันจะไม่มีตอนเย็นให้เลยเหรอเนี่ย ขอสักเย็นขอสักเย็น โอ้โหเดี๋ยวขอ ขอสักเย็นได้โปรด สุดยอดมากครับกดรวมตั๋วเนี่ยทีละครั้งนะครับน่าจะแบบ ยี่สิบสามสิบ ทีแล้วนะยังไม่มีตอนเย็นให้เลยนะครับมา โอ้โหเดี๋ยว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  เคนยะนี่มาเยอะมากนะครับมา เดี๋ยวมันจะไม่ได้จริงเหรอเนี่ย เดี๋ยวนะ ไอดีผมมันไม่ได้บั๊กอะไรใช่ไหมเนี่ย โหเพื่อนๆกิบมาก โอ้โหไม่มีสักเย็นเลยครับนี่ข่าวล้วนๆเลยนะ โอเคครั้งสุดท้ายไม่ได้ผมว่าผมย้ายไปเปิดสิบทีแล้วมา โอเคครับไม่ไหวนะ <laughs> ทีละครั้งไม่ไหวเพื่อนๆมาเดี๋ยวเราเปิดแบบสิบทีนะครับไปต่อเลยฮึบ เออเย็นแล้ว ได้โปรดได้โปรด
高密度のエネルギーを検出しました。
แดงแดง ได้โปรดได้โปรดได้โปรดโอ้โหกิบมากเลยนะคือเปิดไปเยอะมากนะครับเมื่อกี้ เป็นเท่าไหร่สี่สิบโลได้บอกก็ไม่รู้อะลุงยังไม่มาสักตัวครับ ลุงที
おいおい、これって。
ขึ้นไปขึ้นไป รีกูลูโดนะครับเรียบร้อยครับผมว่าย้อนกลับไปหน่อยดีกว่า ต้องใช้สูตรนะครับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาฮึบๆมา ไป เออตอนเย็นครับมา
高密度のエネルギーを検出しました。
แดงแดงทะลุมาทะลุ โอเค
急がないとヤバそうだ。
ได้โปรดได้โปรดได้โปรด
このオーラは。
ลุงทีลุงที ลุงทีขึ้นไปอีก โอเค โอเคครับได้โปรดได้โปรดตอนนี้ขอแค่ diablo นะ diablo หรือ shion โปรเทคชั่นก็ได้ครับอลิสลอนโดโดนะครับดอทเหรอโดโดอะไรมะ กอปตานะครับเอาจริงอยากให้มีกอปตาระดับห้าดาวเหมือนกันนะ ชอบกอปตากับเออเขาเรียกอะไรตัวมังกรอะชื่ออะไรนะ ผมอยู่ดีก็นึกไม่ออกครับซาลาเมนเดอร์นะครับมา เฮ้ยมาแล้ว
にこなしてお褒めいただかなくては。
โอเค เรียบร้อยครับ diablo เกตโตครับ โอเค ตัวแรกถือว่าเปิดได้สวยนะครับ เพราะว่าไม่หลุดเลทนะ เวสต้านะครับ มีอีกไหมมีอีกไหม ขออีกสักตัว ขออีกสักตัว โคลเอนะครับ หมดแล้วแน่เลย อันนี้น่าจะตัวสุดท้ายครับ ชูนะนะครับ เรียบร้อยครับ เฮ้ย ครั้งนี้ไม่แย่นะ สีทองเยอะมากครับ ไปต่อเลยครับแบบนี้ ฮึบ
平和だね。
ฮิมาเดเน่
告、高密度のエネルギーを検出しました。
แดงแดงแดงทะลุทะลุ โอเค ได้โปรด ได้โปรด ได้โปรด
急がないとやばそうだ。
ขอเถอะ ได้โปรด ได้โปรด
このオーラは。
ได้โปรด ขึ้นไป ทอง แล้วก็ลง
おいおい、これって。
อย่าหยุด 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 โอเค โอเคครับ
やばいんじゃないか。
เฮ้ย ตัวแรก
道を開けろ豚ども。灰すら残さず消えたくなければな。これでしまいだ。
ไอ้โอเค เบนิมารุเพื่อนๆ อันนี้โอเคนะ เพราะว่าต้องบอกว่าเบนิมารุนะครับ ผมยังไม่มีใน ไอ ดี ครับ เป็นตัวแรกเลยนะอันนี้
肩慣らしにもならんな。
โอเค เรียบร้อยครับ เบนิมารุเกตโตครับ เย้ ไม่แย่ ไม่แย่ ขออีกสักตัวแล้วกันนะ ไม่โลภครับ แต่ขออีกตัว เพราะว่ามันออกตัวแรกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่ามีลุ้นอยู่เพื่อนๆ มาหน่อย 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 ขออีกตัว ขออีกตัว โอ้โห อีกตัวได้ไหม ฮังกุโร่นะครับ หมดยังเนี่ย เฮ้ย แต่ว่าสีทองเยอะอยู่นะวันนี้ โซเอครับ เอาจริงสีทองเยอะจริงนะเนี่ย <laughs> shion นะครับ โอเค เรียบร้อยครับ เบนิมารูนะ ก็ไปต่อเลยครับ ฮึบ
平和だね。
เช้าแบบนี้
高密度のエネルギーを検出しました。急がないとヤバそうだ。
เช้าแบบนี้ ได้ไหม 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 ได้ไหม
このオーラは。
ขึ้นไปที ขึ้นไปที ธรรมดามันก็ลุงได้ครับ ธรรมดามันก็ลุงได้
おいおい、こいつ。
ธรรมดามันก็ลุงได้ เอ้ย
やばいんじゃないか。
โอเคครับ ได้โปรดอย่าหลุดเลทอย่าหลุดเลทท่านริมุรุสมะ เลียวตักคุงนะครับ เมอร์เหรอ เมอร์ เมอร์ เมิร์ด เมอร์ ลีกุลุโด ดอทนะครับ ดอท โด ดอท โด ดอท ดอท คุโรเบะ ได้โปรด ได้โปรด อย่าหลุดเลท อย่าหลุดเลท คุโรเบะ โอเค กามนะครับ เอาจริงชื่อ ถ้าเป็นแรงนี่คือตัวโหดเลยนะ หมากามนะครับ มาแล้ว เฮ้ย
なんだ、
เดี๋ยว อันนี้ milim อะไรอะดินมะ
私と遊びたいのか？
อันนี้ดินแน่เลยอะ โอเค โอ้น้อง milim ดินครับเรียบร้อยครับอันนี้ซ้ำนะไม่เป็นไรครับได้อยู่ไปต่อครับฮึบ
平和だね。
อีมาดาเน่
高密度のエネルギーを検出しました。
แดงแดงแดง โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอแบบเมื่อกี้ครับขอแบบเมื่อกี้โอ้โหเอาจริงดูดเลทเยอะมากเลยนะ
急がないとヤバそうだ。
shion โปรเทคชั่นเนี่ยผมเพิ่งมีตัวเดียวเพื่อนๆขึ้นไปขออีกทีขออีกขั้น
おい、これって
โอเค โอเคครับ
やばいんじゃないか。
เฮ้ยตัวแรก
初仕事
โอเค
完璧にこなしてお褒めいただかなくては。
เรียบร้อยครับเดียโบเกตโตโอเคเดียโบตัวที่สองนะครับผมวันนี้นะ มา น้อง milim นะครับ เลียวตาคุง เฮ้ยตัวที่สอง
今回は何としても活躍し、目立たねばなりません。
อือหือ shion นะครับเอาจริงเมื่อกี้ผมฟังแล้วเสียง shion นะแต่ว่าแบบลุ้นอยู่นะว่าเป็น shion ตัวไหนนะครับโอ้โหจริงทำไมไม่ใช่ protection นะ คือถ้า protection เนี่ยจะดีมากนะครับ เคนยะคุงนะครับ ขออีกตัวได้ไหม ฮารุนะจัง เคนยะ เฮ้ย
はじめまして。私はただ一人のドラゴノイドにしてデストロイの二つ名を持つ魔王 milim ナーバだぞ。魔王
โอเค
ぶちかましてやる
milim ลมครับเพื่อนๆอันนี้ตัวใหม่เลยนะผมยังไม่มีครับ
ドラゴンバどうだ、すごいだろう。
สุโกยเดซึ เรียบร้อย โอเคน้อง milim ลมเกตโตนะครับเอาจริงวันนี้นี่ได้ตัวใหม่ มาสองตัวแล้วนะทั้งเบนิมารูนะครับแล้วก็ milim ลมนะ ไปต่อเลยครับแบบนี้ฮึบ
平和だね。
ตอนเย็นครับตอนเย็น มาที
高密度のエネルギーを検出しました。
แดงแดงแดงทะลุมาแดง ไอ้
測定不能のエネルギーを検出しました。
โอเค ขอบคุณมากขอบคุณมาก
急がないとヤバそうだ。
ได้โปรดได้โปรดขาด diablo ครับรู้สึกว่าขาดอีกตัวเดียวมั้งอีกตัวเดียวผมตันแล้วนะสำหรับ diablo นะ
オーラはな
มาทีมาที diablo diablo มาหน่อย diablo ขอบคุณมาก
やばいんじゃないか。
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ลีกุลูโด ลีกุลูโด ดอทนะครับดอทโดโดดอทดอท คูโรเบะ ไนนะครับบัตเตอร์ฟลายไนโอนเนอร์นะครับ โซเอเอาจริงโซเอตัวนี้เก่งนะเพื่อนๆ ถ้าใครมีนี่ปั้นไว้ได้เลยนะครับเพราะว่าเปลี่ยนสีลูกแก้วนะ เกลกิฟสันนะครับและ
初仕
โอเค
完璧にこなしてお褒めいただかなくては。
เรียบร้อยครับ diablo เกตโตครับ เย้ เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยผม diablo เลเวลร้อยแล้วนะเพื่อนๆ โอเค เอาจริงตอนนี้เนี่ยแต้มผมมีร้อยสิบใช่ไหม แต่ว่าผมว่าผมน่าจะไม่เปิดต่อแล้วนะครับ เพราะว่า diablo เนี่ยมันตันแล้วนะตอนนี้
あとはお任せ。
ก็เดี๋ยวขอเช็คอีกทีนึงก่อนนะครับ เอาชัวร์นะ ว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับวันนี้
能力を開示します。
โอ้โหบอกเลยเพื่อนโคตรดีใจวันนี้ เอาจริงผมรู้สึกว่าวันนี้ดวงมานะ เดี๋ยวผมขอเปิดสักหน่อยแล้วกัน
本気を見せてやる。
เปิดหาน้อง milim ตัวนี้ต่อนะครับ
これが竜の勢い
ก็ถ้าเกิดลุกมันไม่ออกเนี่ยผมก็จะหยุดเลยนะ มา ไปครับ
だ。ドラ平和だね。
มาทีมาที
高密度のエネルギーを検出しました。
แดงทะลุมาแดงทะลุมา ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
急がないとヤバそうだ。
ลุงทีลุงทีลุงที
このオーラは。
ขึ้นไป อากาเล่ อากาเต
いいそれって。
โอเค ไม่ได้ครับ เรียบร้อยครับ โอเคเพื่อนๆ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยถือว่าผมพอใจแล้วนะครับ <laughs> กับเพชรที่ผมเสียไปนะ ก็เดี๋ยวเรามาสรุปนะครับว่าได้อะไรบ้างนะสำหรับวันนี้เนี่ยได้
能力を開示します。
diablo นะครับมาสามตัวนะ อันนี้เดี๋ยวผมอัพให้ตันไปเลยครับ
対象個体が覚醒進化します。
これまで以上にお役に立て。
เรียบร้อยครับ diablo หกดาว โอ้โหบอกเลย แรงแน่นอนนะครับ ดูพลังโจมตีดิ เพิ่มขึ้นมาอีกโคตรเยอะนะ ก็สำหรับวันนี้นอกจาก diablo ที่ได้มาสามนะครับ ก็จะมีน้อง milim ดินนะครับ อีกหนึ่งตัว
能力を開示します。
นี่ก็มาปลดไปเลยครับ
これくらいでは満足せんぞ。
โอเค milim ดินนะครับ แล้วก็จะมีเป็น shion นะครับสำหรับ shion เนี่ยก็ได้มาสองตัวมั้ง
能力を開示します。
เออสองตัวนะ เพราะว่ามีการันตีด้วยตัวหนึ่งนะครับ
これで終わりではないはず。
โอเค น้อง shion นะครับ ก็แปดสิบแปดแล้ว แล้วก็จะมีเบนิมารูนะครับธาตุไฟหนึ่งตัว กับน้อง milim ลมหนึ่งตัวนะครับ รวมแล้วนะครับ วันนี้ที่ผมได้มานะ หนึ่ง สอง สาม นะครับ เอ่อ สี่นะ shion ผมไม่นับการันตีนะ ห้า หก เจ็ด ครับ เจ็ดตัวนะเมื่อกี้ <laughs> โอเคครับ ก็สำหรับคลิปเปิดกาชาในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็เอาไว้เท่านี้แล้วกัน ก็สำหรับใครที่จะเปิดกาชาตู้ไหนนะครับ ยังไงผมก็ขออวยพรให้ทุกคนโชคดีแล้วกัน เพราะว่าเอาจริงผมว่าผมเนี่ยดวงซวยมาเยอะนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยถือว่าดวงดีมากๆนะ แต่ที่น่าเสียดายนะครับ อย่างเดียวเลยคือ
能力を開示します。
shion protection ของผมเนี่ยเพื่อนๆแปดสิบนะครับ คือไม่ได้เพิ่มเลยอ่ะ อันเนี้ยเอาจริงผมผมยังอยากให้มันได้เพิ่มนะ แต่ว่าถ้าเปิดต่อเนี่ยผมก็กลัวว่ามันจะไปได้เป็น diablo ซ้ำนะครับ ซึ่งถ้าได้ diablo เกินมาเนี่ย ตอนนี้เนี่ยมันทำอะไรไม่ได้แล้วนะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยหยุดเท่านี้ดีกว่าครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้จริงๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ